ในการเดินทางทุกครั้ง เราเองมักจะตั้งชื่อเรื่องเสมอ เปรียบชีวิตเราก็เหมือนหนังสือเล่มหนึ่ง และสำหรับเราเอง หน้าที่ 10,081 ของหนังสือเล่มนั้น บันทึกไว้ว่า การเดินทางของผมครั้งนี้ บันทึกไว้ที่เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน สปป.ลาว เช้าวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม ถือว่าเป็นวันหยุด ผมเองก็ใช้เวลาอยู่กับคนในครอบครัวเช่นกัน ผมไปลาวกับพ่อแม่ คิดว่าไปใช้เวลาในช่วงวันหยุด และเวลา 10 นาฬิกา ก็เดินทางข้ามโขง โดยเรือโดยสารที่ด่านนครพนม ถ้ามองกลับมาก็จะเห็นวิวเมืองนครพนมที่สวยงาม ในมุมมองที่หลายๆคนไม่เคยเห็น และไม่กี่นาทีเรือก็พาเราไปถึงอีกฝั่ง แต่เราก็ได้เวลาเตรียมตัวทรมานคนแก่โดยการขึ้นบันไดมากกว่า 30 ขั้น แต่กระนั้นก็ไม่เคยท้อกันเลย มองให้เห็นเป็นการออกกำลังกายละกัน เราตั้งใจพาพ่อกับแม่ไปนมัสการพระธาตุศรีโคตรบอง ที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก 6 กิโลโดยประมาณ และพ่อของฉันก็งงกับถนน พูดว่ากลัวมันชนกัน เพราะประเทศลาวมีการเดินทางที่ต่างจากไทย คือการขับเลนขวา ถึงแล้ววัดพระธาตุศรีโคตรบอง ตั้งอยู่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน ที่เชื่อว่าพระธาตุแห่งนี้สร้างตอนอาณาจักรศรีโคตรบองเรืองอำนาจ เป็นอนุสาวรีย์ท้าวศรีโคตรบอง กษัตริย์นครศรีโคตปุระ ในพุทธศตวรรษที่ 10 ถึง 15 ราวๆ 1,300 ปีที่ผ่านมา และตัวพระธาตุมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมย่อมุม มีความกว้างด้านละ 14-33 เมตร ฐานพระธาตุกว้างด้านละ 25-30 เมตร มีความสูงที่ 100-150 เมตร ลักษณะเป็นเจดีย์ทองคำ มีวิหารคดล้อมรอบ มีกำแพงชั้นเดียว ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง สามารถมองเห็นถนนสวรรค์ชายโขงของฝั่งนครพนมได้อย่างชัดเจน และเช่นเดียวกัน ถ้าอยู่ฝั่งนครพนม ก็จะสามารถมองเห็นองค์พระธาตุได้อย่างชัดเจนเช่นกัน และมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานในวิหารอีกด้วย ถ้าหากใครที่ชอบชมสถานประวัติศาสตร์ ก็ถือเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่งดงามและห้ามพลาดกันเลย ด้วยสถาปัตยกรรมลาวล้านช้าง อาณาจักรศรีโคตรบองสร้างขึ้นโดยชนชาติลาวโบราณ อพยพจากทิศใต้ของจีน มีประวัติยาวนาน หลังจากไหว้พระเสร็จแล้ว ก็พาไปตลาดสด แต่พ่อก็ไม่ชินกับถนนอยู่ดี ตัวเมืองท่าแขกถือว่าเจริญระดับหนึ่ง มีความสะดวกสบาย ถนนก็ถือว่าไม่แย่ ร้านค้าสหกรณ์ก็ครบครัน และนี่ตลาดลาว น่าจะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเมือง สินค้าส่วนใหญ่ก็น่าจะนำเข้าจากไทยเป็นส่วนมาก แต่ราคาเราว่าน่าจะแพงกว่าไทยแน่ๆ คาเฟ่อเมซอนที่นี่สำหรับเราถือว่าถูกมากนะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วก็ราคาประมาณ 35-40 บาท ถ้าเทียบกับบ้านเราก็เกือบเท่าตัวกันเลย ได้เวลากลับแล้ว กลับไปบันทึกเวลาแห่งความสุขของเรา และเราก็สัญญากับตัวเองว่าเราจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเรา สุดท้ายไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปมากกว่าการที่เห็นรอยยิ้มของพ่อกับแม่ และเราหวังว่าเราจะได้เจอกันในครั้งถัดไป